ฟังรวมๆนะในข้อแรกเนี่ยเหมือนกับถ้าให้พี่สรุปนะก็คือ อิงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง
แต่ว่าไม่ใช่แก่ใช่ไหมคะป๋า
ไม่เราพูดถึงผู้ใหญ่
หนูจะไม่แก่เด็ดขาด
ยังเป็นวัยรุ่นได้ไม่ได้
ใช่
ห้ามครับถ้าอิงแก่แล้วพี่จะเป็นยังไงวะเราจะไม่พูดเรื่องนั้นกัน
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเห็นโชว์รูปแมวแล้วมีความภาคภูมิใจที่ทำให้มันมองกล้องได้ มันมีที่มายังไงครับมันคือไอตัวนี้มันมีความสำคัญยังไงฮะมันไม่เคยมองกล้องเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ คือตัวเนี้ยเป็นชื่อว่าเส้นใหญ่ค่ะเป็นแมวของพี่ปอยฮอตเทส
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะคืออิงอะเคยไป เจอเส้นใหญ่ตั้งแต่แบบช่วงแรกๆเลยที่พี่พึ่งพี่ปอยเขาซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะแบบได้เลี้ยงน้องมาแล้วก็คือรูปที่เป็นผมยาวอะคือถ่ายเมื่อ4 ปีที่แล้ว ก็คือไปบ้านพี่พึ่งพี่ปอยแล้วก็ไปอุ้มน้องแล้วแบบเหมือนเห็นท่าอุ้มอิงบ้าคืออิงอะไม่ถูกกับแมว
อ๋อเหรอ
เหมือนเป็นคนใช่คือแบบแมวไม่เคยรักอิงเลยอะไรเงี้ยแล้วอิงเวลาอิงอุ้มแมวอ่ะอิงก็จะอุ้มแบบท่าแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วแบบน้องก็จะกระโดดหนีอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบเมื่อวานอ่ะเหมือนก็ได้เหมือนอุ้มครั้งแรกที่แบบเขาแบบยอมอยู่แบบกับเราอ่ะแล้วก็หันมามองกล้องด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบอุ๊ย4
<laughs>
ปีผ่านไปมีพัฒนาการ
<laughs> ซึ่งบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่ภูมิใจไว้ก่อน
<laughs> แค่นี้ค่ะ ใช่ค่ะถ่ายมาประมาณ10 รูปมองกล้องอยู่แบบ3 รูปอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แมวมันเป็นสัตว์ที่มันไม่เคยทำตามสิ่งที่เจ้านายต้องการ
<laughs>
มันแล้วแต่ด่วงแล้วก็แล้วแต่ความพึงพอใจของมันนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ทำสำเร็จ
ใช ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค มาถึงคำถามของเราในวันนี้เราจะถามแค่3ข้อนะครับเพื่อต้อนรับ
ค่ะ
ปีเสือต้อนรับปี 2022 นะครับเริ่มจากเหตุการณ์ในช่วงปี 2021 ก่อนนะ สิ่งไหนที่ชอบที่สุดสิ่งไหนที่ไม่ชอบที่สุดอะไรก็ได้เรื่องที่เราทำเรื่องที่เราไปเจอหรืออะไรก็ได้เริ่มจากที่ชอบที่สุดก่อนครับ
ที่ชอบที่สุดเหรอคะ อืม เหมือนรวมถึงความภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
อ๋อ อิงว่าแบบอิงว่าน่าจะเป็นเรื่องของ อืม เหมือนเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบปีนี้มันจะแบบเป็นยังไงอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้แบบ
อืม
ยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับทั้งแบบใน part ศิลปินแล้วก็ใน part แบบ ชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมีปัญหาตลอดแต่ว่าแบบสิ่งที่
อืม
โอเคกับปีนี้ที่สุดอะน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบว่า ผลลัพธ์กลับมามันโอเคทุกอย่างอะเหมือนแบบมันเหมือนเราแบบรับมือกับมันได้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยผ่านมาแล้วมันก็ได้ประสบการณ์อีกแบบเหมือนกันแล้วเราก็ดูเก่งขึ้นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ยค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ part ไหนก็ตามอะไรเงี้ยอย่างเรื่องแบบเพลงเงี้ยใช่ไหมคะก็ได้มีพอแบบตอนจบปีอาจจะต้องมีแบบพวก wrap up ของสตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่า
อืม
ยอดที่ออกมาคือมันแบบดีจนอิงตกใจว่าแบบอิงปล่อยจริงๆปีนี้แค่แบบ2เพลงเองแต่ทำไมแบบยอดมันถึงแบบดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเซอร์ไพรส์ตัวเองมากๆก็แบบรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาจากสิ่งที่เห็นแล้วก็ โอเคแบบขอบคุณมากๆที่ทุกคนที่แบบยังฟังเพลงอิงในปีนี้อะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าตัวเอง
แล้วก็ใน part ค่ะ
โทษทีเชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็ใน part ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่าปีนี้แบบครอบครัวอิงสูญเสียคุณย่าอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ รู้สึกว่าแบบต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะแบบเรื่องของแบบความเสียใจเรื่องของการแบบต้องแบบดูแลคนในครอบครัวแบบต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า อิงว่าอิงทำได้ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจนถึงตอนเนี้ยก็บางทีก็รู้สึกว่าแบบตัวเองโตขึ้นจังเลยแบบในการแบบ
อืม
เป็นพี่สาวคนโตอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ ก็ดีสุดท้ายผ่านมาเราก็เหมือน เราก็แบบผ่านมาด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในเรื่องไหนมากที่สุดหรือเปล่าเห็นบอกว่าหลายอย่างเมื่อกี้แบบภูมิใจในหลายสิ่ง ที่ผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเลือกเป็น skill ด้านไหนที่ดูจะ พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน
เก่งขึ้นเลยใช่ไหมอ๋อ
อืม
อีคิดว่าอิงพัฒนาขึ้นแบบในเรื่องของการ จัดการปัญหาที่อยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะเหมือนอาจจะแบบว่าก่อนหน้านี้แบบปีที่แล้วเราอาจจะแบบ เขาเรียกว่าทุกข์ใจกับเรื่องนี้แบบถ้ามีร้อยคะแนนให้100เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอปีนี้แบบเราเหมือน
อืม อืม
จัดการความสำคัญของแบบของความทุกข์ใจของเราได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะบางเรื่องที่แบบ
อืม
เราแบบ เราเรียนรู้และอะไรเงี้ยจากมันเราก็อาจจะแบบเก็บมาใส่ใจน้อยลงอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการจัดการ แบบชีวิตแล้วก็อารมณ์แต่เรื่องการทำงานอ่ะอิงก็รู้สึกว่า อิงค่อนข้าง เขาเรียกอะไรแบบเวลาเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเวลาเราไปถ่ายงานเวลาเราไป เข้าแบบสมมติอิงจะเริ่มมีงานโฆษณาเข้ามาอะไรเงี้ยหรืองานที่แบบเป็นกองถ่ายอะไรที่มันไม่ใช่แบบการร้องเพลงเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เมื่อก่อนอิงจะแบบไม่มั่นใจเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้เกิดมาแบบเหมือนแสดงเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยแบบว่า5 4 3 2อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราพอเหมือนเราเข้าไปอยู่ในจุดนั้นเยอะๆแล้วเราเรียนรู้วิธีการทำงานแบบแม้กระทั่งแบบเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือน รู้แล้วว่าแบบ เราจะต้องดีลกับสิ่งเนี้ยยังไงอะไรก็เหมือนแบบเก่งขึ้นแบบเรียนรู้ขึ้นอย่างเวลาแบบทำงานกับพี่ๆที่ค่ายอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากขึ้นแบบ รู้สึกว่าทีม แบบเก่งแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะแบบตัวเราก็แบบ เหมือนกล้าที่จะ พูดคุยอะไรมากขึ้นเงี้ยค่ะก็พัฒนาขึ้นค่ะ
ฟังรวมๆนะในข้อแรกเนี่ยเหมือนกับถ้าให้พี่สรุปนะก็คือ อิงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง เพราะดูเหมือนเรื่องที่ภูมิใจที่ตัวเองทำได้มันเป็น skill ของคนที่มีประสบการณ์ในการ organize ทุกอย่างในแบบที่ผู้ใหญ่เป็น
ค่ะ น่าจะใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แก่ใช่ไหมคะป๋า
ไม่เราพูดถึงผู้ใหญ่
<laughs> หนูจะไม่แก่เด็ดขาด
ผู้ใหญ่ยังเป็นวัยรุ่นได้ไม่ได้
ใช่
ห้ามครับถ้าอิงแก่แล้วพี่จะเป็นยังไงวะเราจะไม่พูดเรื่องนั้นกัน
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอเค
ได้ค่ะ
<laughs> เรามาต่อคำถามที่สองคราวนี้เรื่องที่ไม่ชอบบ้างอะไรที่ไม่ชอบในรอบปีที่ผ่านมา
อืม อืม น่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้ออกไปเล่นคอนเสิร์ต อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ออกไปร้องเพลงไม่ได้ออกไปทำในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
แบบ ก็รู้สึก คุยกับพี่ๆตลอดคุยกับพี่ๆที่ค่ายตลอดรู้สึกว่าแบบ มันไม่มี อะไรที่เทียบกับการออกไปเล่นคอนเสิร์ตได้เลยอ่ะ
อืม
จนมันแบบมันก็คิดถึงแบบคิดถึงบรรยากาศมากๆคิดถึงการที่แบบไปเล่นกับคนแล้วคนแบบตะโกน ใส่เราอะไรเงี้ยตะโกนร้องเพลงไปกับเราอะไรเงี้ยแต่คือแบบคือโอเคเราอาจจะได้ออกไปร้องเพลงเป็นงานออนไลน์เป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแต่ว่ารู้สึกไม่ชอบเลยที่ทำไมถึงเราถึงไม่ได้ออกไปเจอผู้คนสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นจุดที่อิงว่าขาดไปในปีเนี้ย
<chuckles> อืม
แล้วเขาคือเอาจริงๆอิงอาจจะลากยาวมาตั้งแต่ ปีที่ปลายปีที่แล้วด้วยค่ะป๋า <laughs> เหมือนแบบ
จำได้ Big Mountain <chuckles> เขา
เราเป็นคนแบบ ใช่เราเป็นคนดว
<chuckles> เริ่มแต่ตรงนั้นเลยอืม
งแบบโป๊ะโป๊ะกับเรื่องนี้มากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบเหมือนแบบว่า
<laughs> อืม
เหนื่อยใจแล้วเหนื่อยใจอีกอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะในเรื่องการโชว์ก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้ออกไปโชว์แบบในคิดสภาพแบบถ้าในปีนี้สมมติอิงได้ออกไปโชว์อิงคิดว่าแบบ
อืม
น่าจะเป็นปีที่สนุกมากๆสำหรับ INK WARUNTORN เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแอบรู้สึกเสียดายค่ะแต่ก็เข้าใจสถานการณ์ได้ค่ะ
อืม อืมใช่ใช่
ค่ะอืม
คือถ้าเลือกได้เราก็อยากออกไปเล่นแหละแต่ถ้าเกิดสมมติถ้า อย่างพี่ก็คือเท่ากับว่าปีนี้ทั้งปีมาถึงปี2021ทั้งปีก็คือไม่ได้จัดงานเลยคือเป็นศูนย์เลยนะแต่ว่าก็เข้าใจได้ถ้าเกิดได้จัดแล้วมันนำไปสู่ปัญหาอื่นก็ไม่คุ้มก็ได้แต่ลุ้นว่า2022น่าจะได้กลับมา
อืม ค่ะ
ได้จัด
ใช่
อิงจะได้ขึ้นเวทีวัวที่
ใช่ค่ะ
Big Mountain สักที เนี่ยต่อมาเนี่ย2 ปีแล้วเนี่ยเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราจะให้อิงขึ้นเวทีวัววะหรือต้องกระโดด
<laughs> หรือว่าหนูเปลี่ยนไปที่อื่นเลยไหมหนูลองดูไหมคะป่า
เออกระโดดไปชิงช้าสวรรค์เลยไหมมันอาจจะแบบ เนอะมันอาจจะแก้เคล็ดอะไรบางอย่างดีไหม
ลองแบบลองแก้เคล็ดแบบรถคันนี้สีชมพูอย่างเงี้ยไหมคะป่าแบบเขียนว่าแบบอิงไม่ได้ขึ้นเวทีวัวอย่างเงี้ยแต่ว่ามีชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วตอนที่อิงขึ้นไปก็ใส่เสื้อว่านี่ไม่ใช่อิง
นี่ไม่ใช่INK WARUNTORN
เออเออเขียนแบบชื่อพลวงแคลชอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วขึ้นไปเล่น
อ่ะ
เอาไหมเอาไหมแก้เคล็ด
ลองไหมคะ น่าจะอ่ะถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมานี่คือต่อไปนี้หนูต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ
<laughs> เออต้องมีเสื้อยืดที่แบบเป็นชื่อคนอื่นแปะไว้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
<laughs> โอเคได้เอ๊ะถามจริงแล้วสมมุติว่าเกิดสมมุติอ่ะปี2022เนี่ย Big Mountain บอกว่าอิงขึ้นเวทีชิงช้าสวรรค์ไปเลยแล้วกันสิ้นเรื่องข้ามเวทีวัวไปเลย ไหวป่ะเอาจริงๆ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันเป็นเวทีที่มีความกว้างประมาณ100 เมตรเท่ากับสนามฟุตบอลนะ
หนู ไปยืนดูมาแล้วป่ะหนูไปทุกเวทีแล้วรู้ป่ะคือปีก่อนหน้านั้นที่หนูไปเล่นเงี้ยค่ะหนูหลังเล่นเสร็จหนูปลอมตัว
<laughs> โอเคโอเค โอเค อืม อะไร
หนูก็ปลอมตัวหนูก็ใส่เสื้อคลุมใส่แบบหมวกอะไรอย่างเงี้ยใส่แบบตอนนั้นใส่แมสเพราะว่าแบบ
อ่า โอเค
แบบก็ป้องกันตัวเองแต่ตอนนั้นไม่มีโควิดนะ
อ่า ตอนนั้นฝุ่นเยอะ
ก็แบบไปยืนเต้นอยู่หน้าเวทีหมอลำ
อืม
ไปยืนเต้นอยู่กับพี่ทีมงานไม่มีใครสนใจเลยคือรู้สึกแบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดินทั่วงานเลยแล้วก็แบบไปหน้าเวทีชิงช้าสวรรค์ใช่ป่ะแล้วเองก็แบบ
<laughs> อืม
มันแบบมันใหญ่มากๆอ่ะ
อืม
คืออิงรู้สึกว่าแค่วิ่งจากซ้ายไปขวาอิงก็น่าจะเหนื่อยแล้วแบบในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ <laughs> อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันหนึ่งมันจะต้องมันเป็นแบบเวลาแล้วก็แบบเป็นอะไรที่โอเคมีชื่ออิงไปอยู่ตรงนั้นแล้วเงี้ย
อืม
ก็อิงก็ขึ้นอิงก็ขึ้นอิงก็เต็มที่
กล้าขึ้นป่ะเออเพราะว่าจะมีไงบางคนเขาจะบอกว่ายังไม่พร้อมเขาอาจจะด้วยลักษณะโชว์หรือว่าอะไรก็ตามแต่สมมติเนี่ยชวนอิงวันเนี้ยบอกขึ้นชิงช้าสวรรค์เนี่ยกล้าป่ะ
กล้าไม่พร้อมวันนี้แล้วจะพร้อมวันไหนเออ
เน่เอาเซ่เอาเซ่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดู ว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้จัดกันมาเนี่ยเพราะเราประกาศว่าอิงจะขึ้นเวทีวัวหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องดวงไม่สมพงษ์กันนะเดี๋ยวจะลองดู
ได้ค่ะ
โอเคคราวนี้มาถึงคำถามข้อที่ 3ในปีเสือปี
ค่ะ
2022 เนี่ยอยากทำอะไร วางแผนอะไรไว้ตั้งเป้าหมายอะไรกับชีวิตไว้
ค่ะจริงๆเป้าหมายในการเป็นศิลปินอิงอ่ะมีอีกหลายอย่างมากเลยที่วางแผนไว้แล้วแต่ว่ามันดันแบบติดติดขัดขัดเรื่องแบบสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะก็ที่อิงแบบวางแผนไว้เลยว่าปีหน้าแบบอยากทำอ่ะอิงอยากจัดคอนเสิร์ตของตัวเองหนึ่งอันแล้วก็จะมีอัลบั้มเต็มอันแรกของหนู
อืม อืม อืม
สักทีค่ะคือเหมือนว่าหนูว่ามีแต่
อืม อืม
EP อัลบั้มที่ทุก คนมีกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ EP แต่ว่าอันเนี้ยที่
เออนี่พี่ ลืมไปเลยนะเนี่ยว่าอิงยังไม่เคยมีอัลบั้มเต็มเลย
ใช่ซึ่งแบบอยู่มาแบบ5 ปีแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบ
อืม
คือจริงๆอาจจะปล่อยตั้งแต่ประมาณปลายปีนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องด้วยแบบการทำงานและสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยด้วยอิงรู้สึกว่าแบบ
อืม
เอาตรงที่เราพร้อมดีกว่าแบบอยากทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยขยับไปเป็นปีหน้าแต่ก็น่าจะแบบไม่นานนี้ค่ะก็น่าจะได้เห็นคร่าวๆกันแหละ ค่ะ
แปลว่าไอ้แผ่นเสียงที่ตอนนี้เขาตามล่าหาซื้อกันนั้นนั่นแค่ EP เองใช่ไหมเนี่ยที่พี่ซื้อไม่ทันอันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
จะมี reissue
แต่หนูให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่มี
ไม่ให้ไม่ได้ให้เหรอ
พี่ซื้อเนี่ยมันจะเป็นอีกแผ่นหนึ่งที่รวมเพลงที่หลายๆศิลปิน
อ๋อเหรอ
เออ ใช่แผ่นนั้นไม่มีตอนนั้นที่ขอแล้วแบบ
อ๋อ
จะขอซื้อด้วยซ้ำไปแล้วอิงบอกเออที่อิงเองก็หมดแล้ว พี่ขอช้าไป
ใช่คือที่อิงเองเนี่ยมีแค่ของแบบของคุณพ่อคุณแม่ที่เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบรู้สึกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้
ให้คุณพ่อคุณแม่เก็บดีกว่าให้แบบเขาจะได้แบบ
ใช่ใช่ใช่สมควรที่จะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เก็บ
แต่ว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบ อยากจะถือไปฝากคนอื่นอยู่เหมือนกัน
<laughs> อ่าโอเค
เราก็จะต้องห้ามบอกว่าไม่ได้
อย่านะ
อิงไม่อยากไปแบบซื้อต่อคนอื่นมาให้แม่อีกรอบหนึ่งเหมือนแบบแม่ต้องเก็บไว้ต้องแบบต้องห้ามไว้
reissue ไปเลยออกมาใหม่เปลี่ยนสีแผ่นอะไรก็ได้คือให้คนที่เขาได้ เวอร์ชันแรกยังคงภาคภูมิใจอยู่อันนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
เปลี่ยนปกทำนู่นนี่นั่น
น่าคิดค่ะคือจริงๆอิงก็คิดอยากจะทำ
นะ จะได้ซื้อทัน
ตอนแต่ว่า พอเราจะมีอัลบั้มเต็มใช่ไหมอิงก็คิดว่าแบบเดี๋ยวมันจะแบบ
อ่า
ซ้ำซ้อนอ่ะ
มันจะเข้าใจ
เราเข้าใจสถานการณ์ทุกคนตอนนี้ดีเรื่องของแบบ
อืม
เรื่องของความคล่องตัวในการจับจ่ายอ่ะขนาดตัวเราเองเรายังต้องคิดเวลาเราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยอิงก็เลยแบบอยากทำอะไรที่แบบว่า
อ่า ก็จริง
โอเคแบบสมมติว่าอิงออก EP แบบ limited อันใหม่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็แบบขายอัลบั้มใหม่แล้วแบบคนเขาก็ต้องควักสองรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราเองก็คิดแทนเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความ
อืม ก็เห็นใจ
เดี๋ยวรอแบบช่วงที่แบบทุกอย่างโอเคอ่ะเผื่อมารีเมคดีแบบดีทำใหม่
โอเค จะรอ
ได้ค่ะ
ด้วยความหวัง
เดี๋ยวเก็บไปคิดเก็บไปคิดได้ค่ะ
ฝากด้วยโอเค
ค่ะ
โอเคก็ขอให้ทุกอย่างออกมาประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจจะรอชมจะรอฟังนะฮะตัวอัลบั้มเต็มเนี่ยมันเท่ากับว่ามันก็จะมีเพลงใน EP นั้นด้วยใช่ไหมแล้วก็มีเพลงใหม่หรือว่าเพลงใหม่หมด
ไม่ค่ะไม่มีใน EP เลยคือเป็นแบบ
เพลงใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยใช่ค่ะก็จะเป็นแบบ
ดังนั้นออกได้ไม่เป็นไรเพลงไม่ซ้ำมีทั้ง
หลัง
EP ทั้งอัลบั้มออกมาอีกทีก็ได้เพราะเพลงมันไม่ซ้ำกัน
อ๋อเหรอโอเคจะไปบอกพี่พลนะได้ค่ะป๋า
เออบอกนะ
มันจะเป็นเพลงตั้งแต่เพลงความลับมีในโลกมาค่ะ
อ๋อเป็นเพลงหลังจาก
ใช่
EP นั้น
ใช่ค่ะ
โอเคจะรอ
เดี๋ยวถ้าเกิด
อ่ะ ครับ
มีแล้วเดี๋ยวจะไปฝากป๋านะคะ
จองพี่จองไว้ด้วย
ได้ได้ค่ะ
โอเคในโอกาสที่มันเป็นช่วงปีใหม่ด้วยอยากจะอวยพรแฟนๆเพลงและแฟนๆป๋าเต็ดทอล์กยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะก็ อยากจะสวัสดีปีใหม่แฟนๆป๋าเต็ดทอล์กแล้วก็ป๋าเต็ดด้วยนะคะทีมงานป๋าเต็ดด้วยนะคะก็อิงแบบจำได้แบบเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเอ๊ะปีที่แล้วมาอัดกับป๋าเต็ดใช่ไหมแล้วก็แบบทุกวันนี้ยังมีคนพูดถึงที่อิงไปออกไปสัมภาษณ์อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาแชร์แบบอีกมุมนึงของตัวเองให้กับทุกคนได้ฟังแล้วก็บางคนก็ฟังแล้ว
ขอบคุณครับ ใช่ <laughs> อืม
รู้สึกเหมือนได้ข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบบางทีเราก็อุ๊ยจริงเหรอเราแบบเราพูดอะไรที่มันดูมีข้อคิด <laughs> ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามอิงนะคะจากรายการป๋าเต็ดค่ะแบบหลายคนก็รู้จักอิงเพราะรายการนี้เลยค่ะอิงก็แบบ
อืม
ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสหนูนะคะที่ไปนั่งคุย
โอ้ยินดียินดีมากยินดีมากครับ
ค่ะแล้วก็แบบหวังว่าจะได้ขึ้น Big Mountain เร็วๆขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีแรงกายแรงใจไปร้องเพลงกับหนูหน้าเวทีนะคะ
อยากให้มัน จริงๆแล้วอย่าว่าแต่ Big Mountain เลยคืออิงเองก็น่าจะรู้ว่าอิงอยู่ใน list งานต้องมากมายหลายงานที่จริงๆพี่ต้องจัดในรอบปีที่ผ่านมาแล้วก็ในปีที่กำลังจะมาถึงด้วยก็ได้แต่เลื่อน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 กันมาเรื่อยๆหวังว่ามันจะกลับมาเราจะได้มาเจอกันนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนเนื้อหาในป๋าเต็ดทอล์กที่ทุกคนดูเหมือนจะเก็บไปเป็นบทเรียนกันมากที่สุดที่อิงมาให้สัมภาษณ์ไว้ก็คือช่วงที่วง
ได้
Clash ไปรับอิงที่โรงเรียนนะครับดูเหมือนคนจะพูดถึงคลิปนั้นเยอะที่สุด
ใช่ กลายเป็นประเด็นเลยแล้วทุกครั้งที่อิงแบบเหมือนไปแบบคุยกับพี่ๆอะไรเงี้ยก็จะมีคนบอกว่าเนี่ยรู้ไหมแบบอิงเนี่ยเป็นถึงคนที่วงแคสไปรับทั้งวงเลยนะอะไรเงี้ยคือทุกคนจะรู้เรื่องนี้หมดใช่แล้วก็แบบโอ้ขอบคุณค่ะแล้วจะมีอันนึง
<laughs>
TikTok เขาเอาไปเล่นกันป่ะเต้เคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยครับ
เขาเอาที่หนูพูดว่าแบบอะไรสักวันจะโดนโลกโบยตีอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้
อันไหน อ๋อ เออเออเออ
ประเด็นนั้นนะเอาไปเหมือน
เหรอ
เล่นเล่นกันใช่ใช่ใช่แล้วแบบตลกมากตลกทุกอันเลยอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นเรื่องตลกใช่แต่ว่าก็รู้สึก
เหรอ อ๋อหมายถึงว่าเอาคำนี้ไปพลิกมุมเป็นเล่นเป็นเรื่องตลกไป
ใช่แบบเหมือนแบบว่าเมื่อก่อนแบบเป็นแบบเด็กผู้หญิงที่สดใสมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเล่นเล่นกันแบบขำๆแล้วโดนว่าไปตีเป็นแบบเป็นคนที่แบบเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบใช้ชีวิตหนักขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยเขาครีเอทีฟดีจังอะไรเงี้ยก็ตลกดีค่ะ
อ๋อโอเคแล้วชนโลกโบยตี <laughs> เออเออ เออ ดีก็น่าจะเป็นประเด็นที่ดีในการจบกับเราของการพูดคุยของเราในวันนี้นะครับปี 2021 ความจริงรวมไปถึง
ค่ะ
20 ด้วยมันโบยตีเราหนักเหลือเกินหวังว่าโลกจะปราณีเราขึ้นบ้างในปี 22 นี้
หวังว่าปานีหนูเหอะหนูขอร้อง
นะปราณีพวกเรากันหน่อยเถอะขอบคุณอิงมากครับสวัสดีครับ
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ